ตื่นมาคุย เธอคือความฝันที่ฉันนั้นไม่อยากเชื่อดวงตา ของตัวเอง เพราะความสดใสและยิ้มที่จริงใจ เลยทำให้ฉันนั้นต้องหวั่นไหว ได้โปรดเธอความรักถ้าหากเป็นความรักได้โปรดอยู่กับฉันและเคียงข้างกันทุกๆวัน เธอคือความหวานและเธอก็เป็นธรรมชาติเธอคอยเติมเต็มสิ่งที่ขาด ให้กับฉันอย่างที่ฉันนั้นต้องการ เธอเป็นหนึ่งคนที่ฉัน นั้นรอที่จะเจอ เธอเป็นเหตุผลในตัวของเธอเองแล้วที่ฉันนั้นเลือกเธอ เพราะความสดใสและยิ้มที่จริงใจ เลยทำให้ฉันนั้นต้องหวั่นไหว ได้โปรดเธอความรักถ้าหากเป็นความรักได้โปรดอยู่กับฉันและเคียงข้างกันทุกๆวัน เธอคือความหวานและเธอก็เป็นธรรมชาติเธอคอยเติมเต็มสิ่งที่ขาด ให้กับฉันอย่างที่ฉันนั้นต้องการ
และแน่นอนครับขอต้อนรับลิปตาครับ
นี
สวัสดีค่ะ
่ พี่กัตโตะพี่แทนครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสาม
ด้านนี้เลยฮะ
เออเชิญเลยฮะ
เชิญนั่งเลยค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ขวัญใจผมเลยนะ
นะ ขอบอกว่าจริงๆ
เสียงหวานกันมาก
เออ
แล้วก่อนที่ไปคุยขอคุยกับคุณคาโตะ
ได้ครับ
ถ้าใครติดตามเอออินสตาแกรมคุณคาโตะเนี่ย
ครับผม
เขาจะมีคำคมของเขาตลอด
อือ
ใช่
เวลาเลย
หือ
ทุกประโยค
จะมีคำคมซึ่งคุณก็คิดของคุณเองด้วย
ครับ
แบบคิดตลอดเวลาเลยตอนนี้คิดกลายเป็นแบบคำคมคุณรู้ไหมว่าคิดมากๆในหมู่ของวัยรุ่นของอะไรอย่างนี้
ก็ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับว่าว่าว่าเป็นยังไงก็จริงๆจดไว้ เพื่อเขียนเพลงกับแทนเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ใช่
อืม
คือที่ทำไว้ทั้งหมดที่เพื่อเขียนเพลงโดยตรงเลย
ใช่ครับจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องของเราเองเรื่องประจำวันเรื่องครอบครัวเรื่องของเพื่อนๆรอบๆตัวบางทีก็เอามาจดจดเก็บเอาไว้เป็นโน้ตอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ซึ่งกลายเป็นแบบว่าคนเขาก็ จะเหมือนส่งต่อกันเนาะในไลน์ในอะไรเงี้ยแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
เออเขามัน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 ก็จริงอะ
วันนี้มดดำเลือกมาด้วยใช่ไหม
ครับ
เลือกมาสามอัน
เลือก เลือก
ครับ
ครับ
มีอะไรบ้าง
คำคมเด็ดๆจากคาโตะเหมาะกับพวกเราดูซิว่าคุณพอจำได้ไหมว่าไอ้พวกนี้
ครับผม
ของ ของไอ้อ้วนติดสัตว์ได้ก่อน
แจ็คน้องแจ็คน้องแจ็คน้อง
ว้าย
เอาน้อง
แจ็ค
โอ้
แจ็คน้อง
น้องแจ็คน้องแจ็ค
พูดดีๆนะคุณยิ่ง
แจ็ค
น้องแจ
ยงยอดบัว็งาม
ค
ช่วงนี้ติดสัตว์หนักนะฮะ กว่าจะอ้วนขนาดนี้ลงทุนไปไม่ใช่น้อย จะให้ถอยน้ำหนักง่ายๆได้ไงกัน
เออถูกถูก
นี่ ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ถึงอันนี้
คือเหมือนกับว่า แบบเห็นคนเขาไปลดน้ำหนักกันอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเนี่ยไอ้ข้าวที่เรากินแบบ ทั้งสเต็กทั้งซูชิทั้งสลัดอะไรเงี้ยโหกินไปนี่
แพง
ถ้ามาคิดดูเนี่ยพุงแล้วนี่ราคามีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกันนะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยจริงๆมันน่าเสียดายนะถ้าไปลดเนี่ย
เออนะ
ก็เก็บไว้ดีกว่า
อืม
เออคุณคุณเป็นคนที่มองโลกในการแบบ
ผมว่า
positive thinking ตลอดเวลาแต่อันนี้เหมาะกับคุณธัญเรศมาก
ครับ
อะไรอ่ะ
คุณลอง
ครับ
ว่ามาว่ามา
ดูนะฮะ คนบางคนโคตรใจร้ายกับเรา แต่เราก็ยังรักเขาโอ้
โอ้
โ
ยโอ้
อ้าว
ห
ดูเป็นนางเอกมาก
คนบางคนโคตรใจร้ายกับเราแต่เราก็ยังรักเขา
แล้วใคร
เออหมายถึงใครอะแจ็ค
คิดอะไรตอนนี้
เออใครใจร้ายอ่ะ
ฟิลไหน
เออนั่นดิใครอะ
จริงๆผมว่าอันนี้อันนี้
ระวังนะเปี้ยงนะ
<laughs> จริงๆผมว่าอันนี้มันไม่คมเลยนะครับจนกระทั่งพอ
ครับ
ถูกคนเนี่ยก็จะ
ใช่
ดู
จี๊ดจี๊ด
จี๊ดดูจี๊ดขึ้น
อ่า
เออมันใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อะไรมันใช่เลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าคนอ่านแล้วแบบเอ้ยมันตรงกับชีวิต
อ๋อ
มันโดนเรา
เราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ของเจ๊มีไหมเจ๊ของเจ๊
นะของฉันนี่ฉันคิดว่าอันนี้ฉันขอจองแล้วก็จดลิขสิทธิ์ว่าเป็นของฉันเลย
อ่า
ได้ฮะ
ถ้าความรักคือการลงทุน
อืม
ตอนนี้คือฉันล้มละลายไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
อ๋อ
จริงๆอ่านปุ๊บแล้ว
ไม่ทราบว่าลงทุนเรื่องอะไรอะครับผม
ฮะ ลงทุนเรื่องตัวเนี่ยสิเพราะปกติจะหวงพรหมจรรย์มาก
โอ
ว้ายตัว
้
โอ้ยเงิน
ละตังค์ด้วยได้ข่าว
เงินมาการแสดง
ตัวละตังค์ด้วยใช่ไหม
ส่วนมาก
เสียตัว
เออ
ลงทุนลงทุนเยอะแล้วครับ
ลงทุนเพราะว่าจากอยากจะเสียตัวก็ต้องเสียตังค์ไง
อ๋อ
เออไม่เป็นอย่างนั้น
ตอนนี้หมดหมดไปเยอะหรือยังครับ
โอ้โหซื้อบ้านที่เป็นรถคันหลังๆแล้วมั้ง
โอ้โหเตรียมตัวบอลพรีเมียร์ลีกกำลังมาด้วย
<laughs>
นั่นไงนั่นไง
เตรียมจ่ายเตรียมจ่ายนี่แต่ต้องบอกว่าโอ้โหนี่ล่าสุดนี่คอนเสิร์ตพี่คัตโตะนะฮะ
ช่วงนี้ ครับ ครับผม
คอนเสิร์ตลิปตาไปนี่
ครับ
พี่สองคนนี่มีแต่งหญิงด้วยคนชอบเยอะมากนะฮะ
คือโอ้โหแล้วนี่รูปแบบ
เฮ้ย <laughs> อันนั้นไม่ใช่แต่งหญิงอันนั้นพี่แอนทิติมา
คือแต่งแต่งนี่คิดกันเองเลยฮะพี่
อ๋อเหรอ
คือจริงๆแล้วมันเป็นคอนเสิร์ตชื่อว่าเอ่อ
ลิปตาโอป้าบ้าที่สุดไลฟ์อินนทบุรีครับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของลิปตาครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
เราก็อยากทำอะไรที่มันบ้าๆบอๆครับก็มีหลายอย่างครับมีเป็น
อือหือ
โหนี่ไปเอารูปมาจากไหนครับเนี่ย
มีมีเป็นเกาหลีมีเป็นนู่นนี่แล้วก็ตอนท้ายสุดเนี่ยเราก็มี guest มาหลายคนครับมีพี่บอยกฤษณพงศ์มีพี่นพมีวงไม้อะไรเงี้ยแล้วตอนท้ายสุดเราก็มีวง
อืม
ที เค มาครับ
อือหือ
ครับ
อ๋อคือ Triumph Kingdom
เนี่ยแหละครับ
คือ
เนี่ย
แทน
ก็คือคุณสองคนเนี่ยแหละ
คนเขาชอบมากเลยพี่
ก็คือก็คือแทนกับคัท
เออ
อ๋
อ๋อ
ไม่แล้วคิดยังไงถึงถึงเป็นคอนเซปต์นี้ออกมาได้อะคะ
อ
ก็ตอนอยากทำอะไรบ้าๆบอๆกันครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแล้วก็แล้วก็
ให้มันหลุดโลกไป
แล้วความบ้าก็ประชุมกันหลายครั้งครับเราก็ไปประชุม
ค่ะ
พี่กาโตะเหมือนอาซิมเลย
พี่บอยก็บอกว่า พี่บอยก็บอกว่ามันไม่บ้ากว่ามันมันทำไมมันไม่เห็นบ้าเลยไหนชื่อบ้าที่สุดไงไหนต้องต้องบ้ากว่านี้
อืม
อ่า
ครับ
ก็ถึงก็ถึงจุด
ก็ถึงออกมาเป็นอย่างนี้
ก็ถึงจุดเนี้ยครับ
ก็เป็นครั้งเป็นครั้งแรกที่ได้ลองทาลิปสติกสีแดงครับ
จริงเหรอเป็นไงบ้าง
แล้วชอบไหมคะรู้สึกติดใจไหมคะ
ก็รู้สึก
ก็ตอนใส่เกาะอกอะครับอันเนี้ย
ครับ
ตั้งแต่คุณตั้งแต่คุณไปทำรายการสแกนกงสแกนคุณดูอินอินกับไอ้เรื่องพวกนี้เหมือนกันนะฮะเนี่ย
ใช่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 
คือคือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถือกันเพราะว่าพวกเพื่อนๆเสือร้องไห้ด้วยครับเขาก็แบบว่าถ้าแกล้งกันหรือว่าจะทำอะไรสนุกสนุกกันอย่างเงี้ย
อืม
ต้องต้องรับคำท้าเท่านั้น
อ๋
อะไรเงี้ย
คือก็ต้อง
อ
อ๋อ
ไปสุดทางครับก็เลย
อืม
ก็เลยก็เลยแบบ
ก็เลยมาเป็นอย่างเงี้ยฮะ
แต่คอนเสิร์ตก็ก็มีแขกเหรื่อรับเชิญมาเยอะมากก็ยกค่ายกันมาพี่บอยนะครับ
ค่ะ
มีพี่นพมาแล้วก็มี
อือหือ
หลายคนเลยครับมาช่วยกันเรียกว่า
สุดยอด
อืม
สนุกมาก
ครับ
ค่ะ
เพิ่งผ่านไปเมื่อวัน
วันเสาร์ที่ผ่านมา
เสาร์ที่แล้วครับผม
ค่ะ
อืม
เอามาพูดถึงเพลงคือความหวานดีกว่าอันนี้
ครับ
ครับ
ใครแต่งอะคะ
จริงๆก็ช่วยกันแต่ง
ก็
ช่วย
ครับ
ช่วยกันแต่ง
กันแต่ง
กับแทน
ทั้งคู่ครับผมใช่
แล้วเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรบ้างอะคะเพลง
อืมจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงพิเศษครับที่จริงๆแล้วอยากส่งต่อความหวานให้กับ
ครับ อืม
ให้กับคนที่เป็นเพื่อนเราไม่ใช่แค่คนรักของเราให้กับครอบครัวด้วย
ค่ะ
ครับ
ให้กับคนที่เรารู้สึกห่วงนะครับทีนี้ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เพลงเนี่ยมันจะเป็นเพลง
อือหือ
เพลงลบซะเยอะคือเพลงอกหักเพลงอะไรเงี้ย
อกหักรักคุด
อืม
ซึ่งเราก็ไม่เขียนไม่เคยเขียนเพลงที่หวานขนาดนี้มาก่อนก็เลยอยากเขียนเพลงที่เหมือนกับว่าเออเป็นเพลงที่มันฟังแล้วมันฟังสบายเป็นเพลงโรแมนติกโรแมนติกบ้าง
อืม
ขอบอกว่าเป็นการร่วมงานระหว่างลิปตาซิงเกิลนี้นะฮะได้มีโอกาสลิปตาได้มีโอกาสร่วมงานกับน้ำตาลมิตรผล
ครับ
ครับผม
น้ำตาลมิตรผลด้วยเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ขอบคุณครับอืม
วัน วันแรกที่ได้แน่นอนมันก็ต้องเป็นหวานหวานน้ำตาลมิตรผลคือหวาน
ใช
หวาน่จากเออน้ำอ้อยถูกต้องไหมฮะเพราะ
ครับผมแน่นอน
ครับ
ฉะนั้นมันอันนั้นคือโจทย์ที่คุณจะต้องได้รับมาเลย
ครับ
คือเพลงก็พยายามทำที่ฟังสบายๆนะครับก็เป็นเพลงที่ไม่ใช่อย่างที่คาโตะคาโตะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ความรักแบบระหว่างแฟนอะไรเงี้ยมันคือมันความรักให้ทั้งครอบครัวเอ่อพี่น้องเพื่อนอะไรเงี้ยครับมันเป็นการส่งต่อ
ล่ะ
อืมอืม
ความรักกันเติมความหวานกัน
คือผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี้ยคือเราเราจะด้วยความที่ว่าเราเห็นคุณพ่อคุณแม่เราทุกวันเราเห็น
อืม
ญาติของเราทุกวันผมว่าคนใกล้ๆชอบลืมที่จะที่จะทำดีกับคนใกล้ๆด้วยกันเพราะว่า
อืม
อือหือ
พอเราเจอกันทุกวันแล้วเนี่ยไอ้ความสิ่งเนี้ยทำให้เราห่างเหินกันไปไอ้เพลงนี้ผมก็เลยอยากให้เป็นเพลงที่ว่าเฮ้ยกลับมามองคนใกล้ๆตัวบ้าง
ค่ะ
อืม
อือหือ
ใส่ใจกันบ้างผมว่าเนี่ยอืม
ครับ
แม่
ค่ะ
ฟังนี้แล้วรู้สึกว่า
อะไรรู้สึกอะไร
อินไปกับเพลงจริงๆครับ เอ็ม วี ก็น่ารักผมดูแล้ว
อ่า
นะ
อืม
อืม
ฮะแล้วก็พูดถึงน้ำตาลมิตรผลนะฮะต้องบอกว่า
เออเอาสคริปต์วางเอาสคริปต์วางฮะ
ผมนี่เลย
เอาสคริปต์วางฮะ
ผมนี่ โดยส่วนตัวพูดจากใจคุณแม่ผมใช้
จากใจเอาสคริปต์มานี่ฮะ
คุณแม่ผมใช้น้ำตาลมิตรผลครับ
อ๋อ โอ้เบา
อ๋อ
ครับ
หวานไม่ตอนนี้ไม่เป็นเลยเพราะมันมาจากน้ำอ้อยธรรมชาติ
ไม่มีไม่มีไม่มี ถูกต้องครับมาจากน้ำอ้อยธรรมชาติอย่างแน่นอนนะฮะซึ่งต้องบอกว่า
ฮะ
คือ work work เลยนะฮะ
ผมเขียนให้คุณแจ็คร้องสักเพลงดีไหมฮะ
จริงป่ะพี่แต่งให้ผมสักเพลงได้ไหม
ได้ฮะ ครับผม
แจ็คร้องเพลงได้ไหม
อ่ะ ได้ได้ครับ
เอ๊ะตอนนี้แจ็คแจ็คมีแฟนอยู่ไหมฮะหรือว่าอกหักอยู่
อกหักช่วงนี้ติด
อกห
อ๋อ
สัตว์ต้องเป็น
ักกำลัง
อ๋อครับ
เพลงอะไรที่เกี่ยวกับการติด
อกหัก
ตาย
ขอโทษตายแล้วตายแล้วขอโทษ
สัตว์ ดราม่าอีกแล้วดราม่าอีกแล้ว
ขอโทษ
อัน
อกหักแล้วฮะแจ็ค
ครับ
อกหักหรือเปล่าไม่รู้แขกมาถ้าเป็นผู้หญิงจีบหมดเลยค่ะช่วงเนี้ย
โอ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้พี่แทนแนะนำสาวๆให้ดีกว่า
้ นี่ไง
โอ้จริงเหรอครับ
พี่แทนมีสาวๆที่ น่าจะสเปคของแจ็คมีอยู่ฮะ
โอเคครับมาแล้วแต่ง
ครับผม
คุณคุณคุณรู้สเปคเขาเหรอ
เพลงให้ผมเลยแล้วกัน
รู้ฮะเคยเห็นรูปเก่า
เอ้ยยังไงบ้าง
ใจเย็นครับใจเย็นนะครับใจเย็น
ๆไม่รูปเก่าๆสมัยตอนที่เล่นหนังดู
อ๋
อ๋อ
ดูว่าหล่อเนี่ย
อ
เอาสักท่อนมีไหมฮะแต่งให้ผม
น่าจะมี
<laughs>
แจ็คเอ๋ยแจ็คเอ๋ย <laughs>
พอแล้ว
ตื่นมาคุย